วันนี้มากับทุน 50 บาทค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ตอนนี้เขาไพ่มันเรียกว่า 3 ตัด 3 นะคะ ถ้าเราจะเล่นตามไพ่หลักไม้นี้เราต้องเล่นกันที่ player นะคะ แต่ไม้นี้ขอตัดดีกว่าค่ะ ไปที่แดง banker กัน
ขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย
แต่ไม่ไปพันทิป แต่ไม่ไปพันทิปแน่นอน
ไม้นี้ขอลากขึ้นแดง banker เล่น 3 ตัด 1 ละกันค่ะ ไปที่แดงออินไปเลย
ขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรี
แต่ไม่ไปพันทิปแต่ไม่ไปพันทิปแน่นอน
ไม้นี้ขอลากขึ้นแดง banker เล่น 3 ตัด 1 ละกันค่ะ ไปที่แดงออินไปเลย
ขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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 
แต่ไม่ไปพันทิปแต่ไม่ไปพันทิปแน่นอน
เอาเรื่องค่ะ เล่นตามไพ่หลักไปก่อน แบบนี้เขาเรียกว่า 3 ตัด 1 ถ้า 3 ตัด 1 ไม้นี้เรายัดน้ำเงินไปเลยนะคะ
ขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีมอง
มันตัดแล้วค่ะ งั้นไม้นี้เราตัดไปเลยละกันค่ะ ลากขึ้นมังกรไปที่แดง banker กันเลย
ขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวยขอให้
แต่ไม่ไปพันทิปแต่ไม่ไปพันทิปแน่นอน
ไปกันต่อไม้นี้นะคะ ลากขึ้นแดง banker กันต่อ ไม้นี้ยัดแดงไปเลย
ขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญ
แต่ไม่ไปพันทิปแต่ไม่ไปพันทิปแน่นอน อย่าไปเลยนะขอวอนคราวก่อนก็เคยพูดคุย